ท้ายเลยค่ะ หัวใจเป็นไงคะ ตอนนี้รักหรือเลิกหรือยังไงคะ
เคลียร์หน่อยค่ะหลายคนสงสัยมาก
เคลียร์หน่อยเคลียร์หน่อยหลายคนแบบสงสัย
คือภาพไม่ค่อยลง เนื่องจากว่าพี่เขาก็ไม่ชอบถ่ายรูปนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ตอนช่วงปีที่แล้วที่ลงรูปเนี่ยกลายเป็นว่าคนอะไปวิพากษ์วิจารณ์เรื่องอุ้ยกล้ามใหญ่จังไอ้ตรงนั้นจะเท่าไหร่เอาพูดอย่างนี้จริงคือลามไปถึงอวัยวะต่างๆอื่นๆ ซึ่งบุ๋มว่าเขาเป็นคนนอกวงการอะแล้วเขาไม่ควรโดนคุกคามแบบนี้กับการแค่คบกับใครสักคนหนึ่งในวงการบันเทิงนึกภาพออกใช่ไหมคะคือไม่ใช่ทุกคนจะกลายเป็นคนสาธารณะไปหมดน่ะดังนั้นบุ๋มว่าเขาก็ควรจะได้รับการเคารพในสิทธิของเขานะคะแล้วบุ๋มเองก็เคารพในความเป็นตัวตนของพี่เขาด้วยก็เลยไม่ค่อยได้ลงรูปคู่กันสักเท่าไหร่แล้วก็ที่สำคัญคือที่ผ่านมามันมีเรื่องของโควิดเออตั้งแต่เมษาเนาะตั้งแต่เมษาเรื่องของโควิดแล้วมาต่อด้วยน้ำท่วมมันเลยทำให้ปนัดดาก็บ้าลงพื้นที่ก็เลยลงแต่รูปของการทำงานแล้วก็หลายคนก็เลยถามว่าความรักยังดีอยู่ไหมยังคบกันแบบปกติอยู่ค่ะแต่ไม่ได้หวือหวาเหมือนวัยรุ่นนะคะ
แต่เรื่องงานเรื่องลงพื้นที่ต่างๆไม่ได้กระทบถึงความสัมพันธ์ต่างๆของพี่บุ๋มเลยเนาะ
โชคดีตรงที่คือถ้าถ้าพี่เขาไม่เข้าใจนะ
อืม
ว่าปนัดดาเอะอะหายลงพื้นที่อีกแล้วหรือหายแบบ หรือเที่ยงคืนยังต้องคุยเคสข่มขืนอะไรอย่างเงี้ยถ้าเขาไม่เข้าใจป่านเนี้ยความสัมพันธ์คงจบไปนานแล้วแต่ขอบคุณที่เขาเข้าใจและเขาสนับสนุนด้วยค่ะเขาสนับสนุนให้เราทำในสิ่งที่เราอยากทำด้วยค่ะ